8ต,ตุลาคม2564นายพงเทพเดชโสมสวสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการร่วมต้อนรับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์แยกกักร,รักษาในสถานประกอบกิจาการหรือ SAI ในพื้นที่เฉพาะของบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะโดยมีนายนิยม2แก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานร่วมตรวจเยี่ยมพร้อมนี้กระทรวงแรงงานได้ริเริ่มโครงการ Factory Sandbox โดยใช้แนวคิดในการจัดการโครงสร้างและกระบวนการในลักษณะเศรษฐศาสตร์สาธา,าธรณสุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่แรงงานและสร้างความเชื่อมั่นในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจจากภาคการผลิตแก่นักลงทุนในสถานประกอบกิจาการภาคการผลิตส่งออกขนาดใหญ่ โดยบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอุตสาหกรรม